ก็จะเป็นของฝากค่ะ มีกล้วยฉาบ มีหลายรสชาตินะคะ มีกล้วย มีมัน มีเผือก
อืม
หลายอย่างค่ะ สิบกว่าอย่าง
อะไรที่ขายดีที่สุดในร้านนะครับพี่
ขายดีที่สุดจะเป็นกล้วยเบรกแตกค่ะ ตัวนี้ เป็นกล้วยสุกไม่ใส่น้ำตาล
ก็คือเป็นรสดั้งเดิม
ใช่ค่ะ
อืม อันนี้ถือว่าเป็นของฝากที่ขึ้นชื่อของอำเภอเฉลิมพระเกียรติเลยไหม
ใช่ค่ะ ก็หลายปีเลยค่ะ ที่ทำมาก็จะเป็นสูตรนี้อะค่ะ ขึ้นชื่อที่สุด
ถือว่าขายกันเยอะริมทาง
ใช่ค่ะ
ครับพี่ ร้านเป็นยังไงบ้างครับ ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ประชาชนเดินทางกลับแวะซื้อของเป็นยังไงบ้าง
อ่า จริง ๆ ตอนแรกอะค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ตุนของไว้เลย คิดว่าน่าจะเงียบ
อืม
แต่ว่าพอ พอถึงเวลาช่วงเทศกาลจริงๆเนี่ย ลูกค้าค่อนข้างเยอะ มีการ
อืม
อ่า เดินทางกลับซื้อของฝากกันเยอะอะค่ะ
ครับ
ดีอยู่ค่ะ
อ่า ครับ ขายดีเนาะ
ดีค่ะ
แล้วเปรียบเทียบจาก อ่า รายได้ต่อวัน อ่า ตอน ตอน อ่า เทศกาลกับไม่เทศกาลต่างกันยังไงครับพี่
อ่า ตอนช่วงปกติเลยค่อนข้างจะเงียบนะคะ เงียบอาจจะด้วยแบบสภาวะเศรษฐกิจนะเนาะ เราก็รู้อยู่ของแพงอะไรแพงเขาไม่ค่อยอยากจะใช้เงินกันเท่าไหร่
ครับ
แต่พอเป็นช่วงเทศกาลเขากลับบ้าน อ่า กลับไปทำงานอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ ซื้อของฝากอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะ ถือว่าดีค่ะ ดี ดีกว่าปกติเยอะค่ะ
รายได้ต่อวันถ้าเปรียบเทียบกันเยอะมากน้อยขนาดไหนครับ กี่บาท
อ่า ถ้า ถ้าเป็นช่วงปกติเนี่ย ต้องบอกจริงๆว่าเงียบนะคะ
ครับ
พอช่วงเนี้ย อ่า ก็จะได้วันหนึ่งก็ อ่า หลายพันอยู่เหมือนกัน ถึงอาจจะเป็นหมื่นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม เหยียบหมื่นทะลุต่อวันอะเนาะ
ก็ได้ค่ะ
ครับพี่ อยากให้ฝากร้านของดีอำเภอเฉลิมพระเกียรติโดยเฉพาะร้านพี่หน่อยครับ
ค่ะ ก็อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะ อ่า จะมีของดีเป็นกล้วยเบรกแตกค่ะ เป็นสูตรที่ อ่า ใช้กล้วยดิบมา มาบ่มมาหมักนะคะ ให้มันสุกแล้วเอาไปฉาบ ก็จะมีความบางความกรอบหวานอร่อยค่ะ แล้วก็จะมีของฝากหลายๆอย่างค่ะ ก็ใครผ่านไปผ่านมานะคะ ก็อยากให้แวะชิมค่ะ แวะซื้อนะคะ อุดหนุนเป็นของดีท้องถิ่นค่ะ
ครับ มีช่องทางการสั่งซื้อไหมครับ ออนไลน์มีไหม
อ่า ก็จะมีเป็น Facebook นะคะ เป็นชื่อของร้านค่ะ ร้านของฝากบ้านแสงตะวันนะคะ แล้วก็จะมี ไลน์ ค่ะ ไลน์ อ่า ไอ ดี G underscore T A W A N ค่ะ
ครับ
ตะวัน
อันนี้ก็คือมาสั่งได้
ค่ะ
แม่ค้าก็ส่งเนาะ
ส่งค่ะ ส่ง ส่งทุกวันค่ะ ส่งทั่วประเทศ
ทำ ทำทันไหมครับพี่
ทำเรื่อยๆค่ะ ถ้า อ่า ต้องบอกว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย จะลง ลงกล้วยลงของอ่ะทีนึงค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่า อ่า เศรษฐกิจดีเนาะแต่ก่อน พอตอนหลังมาพอ อ่า เริ่มเงียบมาเนี่ย จะเปลี่ยน เปลี่ยนก็คือจากที่เคยลงเยอะๆ ก็คือลงทุกวันค่ะ ทำทุกวัน ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะ ลูกค้าจะได้ของสดใหม่ค่ะ ไม่ต้องกลัว รับประกัน
แน่นอน
ค่ะ
ครับพี่